ฝากกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามช่องป๋าโจซิงจิกันด้วยนะครับผมนะสวัสดีท่านนะครับนิ้วกับทีบอลวันนี้ฮะวันที่3นะครับประจำวันพฤหัสที่ 13 พฤศจิกายนกันแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับบอลลีกนะครับห่างหายไปสักประมาณที่2อาทิตย์ครับเพราะว่าวันนี้เป็นทางด้านของบอลคัดเลือกนะครับบอลโลกนั่นเองครับซึ่งวันนี้ครับป๋าโจหยิบมาเป็นด้านโซนยุโรปนั่นเองครับก็มีหลายๆคู่น่าสนใจครับโดยตัวแรกครับป๋าโจหยิบมาเป็นด้านของอาร์เมเนียครับเจอด้านของฮังการีคู่ที่2ครับเป็นอาเซอร์ไบจันเจอกับไอซ์แลนด์นะครับคู่สุดท้ายครับอังกฤษเจอกับเซอร์เบียนั่นเองครับเอาละครับเตะกันนะครับก็ไม่ห่างกันมากเที่ยงคืนนะครับกับตี 2:45 นาทีนะครับแล้วไปตัวแรกกันเลยนะครับที่อาร์เมเนียก่อนเลยดีกว่านะครับตรงนี้นะการเสียเวลาครับท่านใดนะครับตรงนี้ครับยังไม่ได้เข้ากลุ่ม VIP นะครับทักทายกันได้นะครับตรงนี้นะฮะ @joe65 นั่นเองครับทักทายกันมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะฮะตรงนี้เอาละครับมาดูกันดีกว่าเจอกันมาครับ2ครั้งหลังสุดนะครับปี4 2025 4กับ25ห่างกัน20กว่าปีอะนะครับต้องบอกฮังการีดีกว่าครับชนะ 2-0 มา2เกมเลยนะครับตั้งแต่ปี2004กับ25ก็ถือว่าดีกว่าครับอาร์เมเนียเองนะครับที่เจอนะครับในฟอร์ม5เกมหลังสุดมีชนะแค่ไอร์แลนด์ทีมเดียวครับแล้วก็เสมอเกมแล้วก็แพ้3เกมครับนี่คือฟอร์มของเขานะฮะส่วนการเล่นเกมบ้านครับชนะทีมเดียวให้กับอันนี้แหละไอร์แลนด์ครับแต่ก่อนหน้านั้นก็แพ้มารวดเลยนะครับนี่คือฟอร์มของอาร์เมเนียครับเอาละครับตรงนี้ครับนี่ให้ดูตรงนี้ครับทางด้านของฮังการีเองนะครับนี่ตรงนี้ครับฟอร์มของเขาครับชนะ2เสมอ2แพ้ให้กับโปรตุเกสทีมเดียวฮังการีครับตัวดังก็โซบอสไลน์นะครับจากลิเวอร์พูลนะฮะส่วนเกมเยือนนะครับตรงนี้มีชนะเกมถึงอาเซอร์ไบจันนะครับตรงนี้เสมอ2และแพ้ไป2ให้กับตุรกีและก็เนเธอร์แลนด์นะฮะส่วนทางด้านของราคาตรงนี้น่าสนใจครับราคาวันนี้ครับทางด้านของฮังการีเป็นต่อค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับมาดูนิดนึงครับฮังการีครับราคา Open Sesame ของเขาครับเปิดมาที่ราคา1ลูกก็เฉลี่ยแล้วกันนะครับครึ่งครบลูกเนี่ยต้องบอกว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวป๋าโจวงให้ดูก่อนนะครับตรงนี้นะหลายเจ้าเขามองทิศทางยังไงท่านจะได้เห็นเป็น guideline และแนวทางนี่ราคาครึ่งครบลูกครับแล้วดูราคา1ลูกนะราคา1ลูกเนี่ยถ้ามันเป็นเทียบกันแล้วเนี่ยก็จะบอกว่าผู้มาเยือนนะครับ ผู้มาเยือนนะครับไม่ได้เปรียบมากนะครับถ้ามองแล้วเนี่ยมีเจ้าเดียวที่ให้ได้เปรียบแต่ทีนี้ครับน่าสนใจครับนี่คือสิ่งที่มันไหลลงมา หรือราคา1ลูกครับแฮนดิแคปไม่ได้กระดิกก็จริงครับแต่ผู้มาเยือนครับค่อนข้างได้เปรียบมากกว่าด้วยแต่หลายเจ้าครับทุกเจ้าสำนักเนี่ยเขามองว่าผู้มาเยือนครับเห็นไหมเขาตัดลดลงมาแทบทั้งหมดตอนแรกนะครับจากเป็น1ใช่ไหมลดลงมาเหลือแค่8นะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้พอเข้าใจกันนะครับพูดมากเดี๋ยวมันจะโดนแบนนะครับก็ตอนนี้เห็นครับตอนนี้ทางด้านของทีมเยือนนะครับดีกว่านะครับประมาณนั้นทีนี้ครับมาดูที่ราคาหน้าเสือครับ มาครับที่ราคาหน้าเสือตัวแรกครับฮังการีเจอกับอาร์เมเนียเนาะทางด้านนี่คู่นี้ครับเตะประมาณเที่ยงคืนตรงครับ1ลูกครับทางด้านฮังการีเป็นต่อเลยนะครับครึ่งครบลูกบวก10นะครับแล้วก็มาเป็นลบ10นะครับสกอร์สูงครับ2ครึ่งครบ3ครับค่อนข้างสวยนะ1คูณ2ครับยืนพื้นฮังการีเป็นหลักครับแต่ว่า45ทีแรกครับไม่ค่อยงามเท่าไหร่ราคาเม็ดหนึ่งเนาะโอกาส45ทีแรกครับมีสกอร์ไหม มีค่อนข้างมีโอกาสนะครับตรงนี้นะ1เม็ดเมล็ดเนี่ยน่าจะมีครับสำหรับครึ่งแรกอันนี้สนใจสุดเลยนะครับ1เมล็ดเนี่ยในครึ่งแรกครับมีโอกาสมากๆแต่ถ้าให้มองครับโดยภาพรวมครับวันนี้นะทางด้านของฮังการีเองเนี่ยเป็นต่อที่ราคาไหลตั้งแต่ครึ่งเม็ดครึ่งกับลูกแล้วก็มา1ลูกเนี่ยค่อนข้างมีโอกาสภาษีดีกว่าครับด้วยฟอร์มภาครวมแล้วเนี่ยฮังการีครับยังทรงดีกว่าทางด้านของอาร์เมเนียเองครับโดยตัวแรกครับป๋าโจอยากจะเชียร์ครับทางด้านของฮังการีไปมากกว่านะครับนี่คือตัวแรกครับที่อยากให้ท่านลองพิจารณากันดูนะครับท่านใดนะครับที่เห็นแตกต่างสามารถคอมเมนต์บอกได้ตรงใต้คลิปเช่นเดิมนะครับตรงนี้นะที่หรือว่าทักทายป๋าโจครับ @joe65 นั่นเองครับตรงลิงก์ตรงคอมเมนต์เองฮะเอาละครับมาตัวที่2กันนะครับตรงนี้เนาะ ต่อครับตรงนี้ตัวที่2ครับมาดูกันดีกว่า อาเซอร์ไบจานครับเจอไอซ์แลนด์นะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกตรงครับโอ้โหช่วงนี้คัดบอลแบบทุเรศมากอ่ะเอาจริงไม่ใช่ว่าไม่ได้คัดบอลแบบไม่ตั้งใจนะเอาจริงนะป๋าโจตั้งใจแม่งทุกวันอ่ะแต่พอมันเห็นสภาพแบบโอ้โหเราเจ็บเหมือนกันนะบางทีเราแบบโอ้โหโดนเยอะเหมือนกันเว้ยช่วงนี้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยคือบอลแม่งพลิกล็อกอ่ะเอาจริงนะครับพลิกล็อกกันเยอะมากนะครับไม่มาตามนัดนะฮะบางทีก็เจ็บจี๊ดๆเหมือนกันนะครับไม่เจ็บนะครับตรงนี้โอเคครับมาคู่ที่2นะครับอาเซอร์ไบจานเจอไอซ์แลนด์นะครับตรงนี้มาดูนึงครับคู่นี้เจอมา2เกมเนาะก็ไอซ์แลนด์ครับชนะไปครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปี25นี่แหละเจออาเซอร์ไบจานเนี่ยอัดไปถึง 5-0 เลยในบ้านตัวเองนะครับตรงนี้วันนี้อาเซอร์ไบจานเล่นในบ้านครับดูฟอร์มอยู่ซิฟอร์มเนี่ยไม่ชนะใครเลยครับดีสุดแค่เสมอกับ UK นั่นก็แพ้มา4เกมนะครับนี่คือฟอร์มของอาเซอร์ไบจานส่วนในบ้านก็ไม่ชนะใครเช่นเดียวกันครับดีสุดแค่เสมอ2และแพ้ไปถึง3เกมครับก็ถือว่าไม่ได้เรื่องเลยนะครับเอางี้ดีกว่าอาเซอร์ไบจานนี่คือฟอร์มไม่ดีอ่ะก็พูดง่ายมาเตรียมตัวโดนนะครับแต่ว่าชนะมากชนะน้อยนั่นเองครับส่วนไอซ์แลนด์ครับวันนี้ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีนะชนะแค่อาเซอร์ไบจาน 5-0 นี่แหละเกมเดียวเสมอ1ครับแล้วแพ้ถึง3เกมไม่รู้เอามาตรฐานมาเปรียบเทียบเนาะแล้วเกมเยือนครับก็ดูดิชนะแค่เกมเดียวให้กับสกอตนะครับในแมตช์อุ่นเครื่องแล้วก็แพ้ถึง4เกมถ้าเทียบแล้วฟอร์มเนี่ยไอซ์แลนด์ไม่ได้ดีกว่านะแต่วันนี้น่าสนใจครับราคาที่แม่งเปิดนะครับโอ้โห ดูสิครับท่านดูนะนี่คือราคาเปิดก่อนในช่วงของราคาเปิดนะครับตรงนี้1ลูกเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีนะเฉลี่ย-10แล้วกันอ่ะป๋าโจพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับเฉลี่ยคือ-10โดยมาตรฐานครับไม่ใครได้เปรียบเสียเปรียบหรอกแต่ราคาครับกลับมาให้ทางด้านผู้มาเยือนมากกว่าซะงั้นครับในช่วงหลังครับตอนที่ราคาเปิดกับราคาไหลเห็นไหมมีข้อแตกต่างเหมือนคู่ตะเกียตอนแรกครับยังสูสีอยู่เลย-10ครับตอนนี้ครับกลายเป็นว่าผู้มาเยือนได้ขาวไปแล้วนะครับประมาณนั้นนะฮะโอเคมาดูที่ราคาหน้าเสือครับ มาครับมาอาเซอร์ไบจานเจอกับทางด้านของไอซ์แลนด์เนาะก็กลายเป็นลูกครับ-10นะครับคือเขาลูกก็พอๆกันนะให้น้อยกว่าคู่ข้างบนอีกนะครับตรงนี้ก็ถือว่าวันนี้ไม่มีอะไรคิดเยอะๆนะครับก็ต้องอยู่เชียร์ด้านของไอซ์แลนด์นะครับฟอร์มไม่ดีแต่ทำไมวันนี้ต่อโหดเพราะป๋าโจสังเกตอย่างไอ้คู่ทางด้านของล่าสุดครับที่ เป็นทางด้านบอลลีกครับเนาะไอ้โบตัน โบตันเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยลูกหนึ่งแล้วไหลมาลูกครึ่งลูกครึ่งมันก็ยิงกระฉูดแต่เมื่อวานนะครับให้บอลเต็งไปตัวหนึ่งคือรัสเซียนี่จาก ครึ่งเม็ดครึ่งครบลูกแล้วมาลูกหนึ่งกลับเสมอเห็นไหมบอลทีมชาติกับบอลลีกแม่งมั่วซั่วตัวเหลงไปหมดครับพอจะต่อมันมาลองบอลจะลองมันมาต่อโอ้โหหงุดหงิดหัวใจเหมือนกันนะที่ป๋าโจก็แบบโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงต้องขออภัยทุกท่านจริงอันนี้ขออภัยเลยนะแบบพูดกันแบบจากใจเลยไม่ได้ซีซัวให้นะครับนั่นป๋าโจก็คัดตามปกตินี่แหละแล้วก็มองจากหน้าเสือหน้างานเนี่ยแต่สุดท้ายครับมันมีการพลิกล็อกอย่างป๋าโจบอกสุดท้ายครับมันไม่อยู่ตัวเราหรอกมันอยู่ที่คนแข่งด้วยมันอยู่ที่โค้ชครับเราอะแค่เลือกให้ถูกทางเลยครับซ้ายหรือขวาก็จบถูกไหมเรายังเลือกกันผิดแค่นี้ครับมันมีแค่นี้นะฮะโอเคมาต่อครับไอร์แลนด์ครับวันนี้ก็ยังขอ ลากมันต่อแล้วกันเพราะว่าในราคา1ลูก ด้วยทรงบอลที่ไม่ดีกว่าแต่วันนี้ครับในราคา1เม็ดมันมีอะไรนะครับก็ดูซิจะหลอกป๋าโจอีกไหมมาดูครับวันนี้ไอร์แลนด์ครับประมาณเที่ยงคืนตรงมาลุ้นกันต่อครับโอเคครับตัวที่2ครับตามนี้เลยนะครับไอซ์แลนด์นะครับผมนะประมาณนี้นะฮะเราพิจารณากันดูนะครับตรงนี้โอเคทีนี้ครับฝากของท่านหน่อยทีนี้ท่านใดนะครับตรงนี้นะป๋าโจก็อยากแนะนำครับตรงนี้นะอย่าลืมนะครับอยากหาแนวทางเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ครับที่@โจ5นะครับตรงนี้นะกัน VP ก็ทักทายกันได้เช่นเดิมนะครับผมนะฝากกันไว้ฮะโอเคครับมาตัวท้ายดีกว่าช่วงนี้ก็บอกตรงนะอัดคลิปแบบไม่มีอารมณ์อ่ะไม่มีอารมณ์เพราะอะไรนะแม่งคือเจ็บอ่ะมันเจ็บอ่ะก็เข้าใจท่านๆนะบางทีท่านก็บอกว่าป๋าโจละทำไมแม่งคัดบอลได้เป็นแบบนี้วะก็ขออภัยอันนี้ป๋าโจพูดจากใจนะครับไม่ใช่ซีซัวให้นะครับก็ต้องยอมรับผิดแหละแต่ทำยังไงได้ครับมันเกิดการพลิกล็อกบางทีช่วงชีวิตแม่งก็ไม่ดีเวลามันดีนะมันก็ดีแหละคัดแม่นๆโคตรๆอย่างเงี้ยมันก็มีจังหวะที่ช่วงของมันดีๆเลยนะคัดแบบคือจิ้มมันเป็นข้าวอ่ะแต่พอเวลาแม่งอย่างเงี้ยเราโดนนะมันโดนก็โดนยาวๆเหมือนกันนะเอานี้เป็นอย่างนี้นะดูไม่ค่อยดีทำบุญหน่อยนะฮะวันนี้ <laughs> โอเคครับตัวท้ายเนาะอังกฤษเจอกับเซอร์เบียตี 2:45ครับดึกคู่ท้ายนะครับตรงนี้นะอ่ะมาดูนิดนึงดีกว่าว่าเป็นจังไดกันบ้างนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะ โอเคมาดูกันดีกว่านะครับ มาดูครับอังกฤษนะครับที่เจอกันมานะครับชนะรวดเลย3เกมนะครับนี่ผลงานที่อังกฤษเจอกับเซอร์เบียนะครับแล้วก็ด้านอังกฤษครับฟอร์มนะครับใน5เกมชนะ4แพ้เกมเดียวให้กับทางด้านของเซเนกัลนะครับตรงนี้ฟอร์มในบ้านครับแพ้กับเซเนกัลทีมเดียวนะครับชนะ4เกมนะครับฟอร์มอังกฤษค่อนข้างแข็งอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะแล้วนี่เจอทางด้านของเซอร์เบียเองครับก็ไม่ได้อ่อนกว่านั้นนะครับก็คือชนะ3แพ้2แพ้ใครครับแพ้แอลเบียกับอังกฤษนี่แหละแล้วโดนอังกฤษอัดถึง 5-0 ด้วยนะตรงนี้นะเกมเยือนครับยังไม่แพ้ใครนะครับชนะ2เสมอ3เกมนี่คือฟอร์มของเซอร์เบียเองครับส่วนราคานะครับตรงนี้น่าสนใจครับอังกฤษนะครับเป็นต่อมาต่อนะครับนี่ราคา open semi ครับที่ลูกครึ่งนะครับและตอนนี้ครับราคากระโจนไปถึงลูกครึ่งควบ2เช่นเดียวกันแต่น้ำท่วมๆเลยนะครับประมาณนั้นก็ต้องพิจารณากันดูนะฮะเพราะราคาลูกครึ่งเนี่ยก็มีหลายๆเจ้าให้น้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มา-10ค่อนข้างแกว่งพอสมควรคู่นี้ก็ต้องบอกครับให้ตามชื่อชั้นนั่นเองครับส่วนราคาหน้าเสือครับดู เอาละครับมาอังกฤษดีกว่าหลายๆคนก็ต้องเชียร์นะครับมันเป็นทีมใหญ่เนาะทางด้านของทีไลออนนะครับตรงนี้ก็เนี่ยนะครับมันมาแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ 1.5 นะครับ 1.5 86 นะครับราคาลูกครบลูกครึ่งครับ64ก็ถือว่าสวยมากนะครับสำหรับวันนี้ยังไงต้องตามเชียร์อังกฤษแล้วครับป๋าโจบอกเลยยิงถึงไม่ถึงไม่รู้แต่ก็ต้องตามเชียร์ครับเพราะนัดที่แล้วกดไปแล้วครับ 5-0 สกอร์สูงก็สวยงามนะครับตามท้องเรื่องเองครับโอเคครับนี่คือแนวทางนะครับสำหรับติดบอลเต็งนะครับบอลสเต็ปนะครับของป๋าโจซิงจิตนะครับในวันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับวันนี้ที่บ้านนอกป๋าโจไม่ขอแจกนะครับบังเอิญเรียกช่างเน็ตมาแก้ไขงานหน่อยนะครับเพราะว่าเน็ตไม่ค่อนข้างมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ขอตัวลาแล้วสวัสดีครับ